ด่วนพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคก้าวไกล ด่วนพิธาประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคก้าวไกลเปิดทางเพื่อนสสมาเป็นผู้นำฝ่ายค้าน นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าเรียนสมาชิกพรรคก้าวไกลทุกท่านและพี่น้องประชาชน ผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศ แม้วันนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าพรรคก้าวไกลต้องเดินหน้าสู่การทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน ในฐานะฝ่ายค้านที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่ง แต่เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันกำหนดให้ผู้นำฝ่ายค้านจำเป็นต้องเป็นสสที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคของพรรคฝ่ายค้านอันดับหนึ่ง และปัจจุบันผมยังอยู่ภายใต้คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส ผมจึงยังไม่สามารถเข้าไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎร และไม่สามารถดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านได้ในระยะเวลาอันใกล้ ขณะเดียวกันผมได้หารือกับคณะกรรมการบริหารและสสของพรรคก้าวไกลแล้ว เห็นว่าบทบาทผู้นำฝ่ายค้านมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อระบบรัฐสภาและสมควรเป็นบทบาทที่รับผิดชอบโดยหัวหน้าพรรคของพรรคฝ่ายค้านหลักในสภา ซึ่งตอนนี้คือพรรคก้าวไกลผู้นำฝ่ายค้านจะเปรียบเสมือนหัวเรือที่กำกับทิศทางการทำหน้าที่ในรัฐสภาของฝ่ายค้าน เพื่อตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลและผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลงที่ยังตกหล่นจากนโยบายของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ดังนั้นผมจึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลขณะนี้เพื่อเปิดทางให้พรรคเลือกสสที่สามารถทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคแทนที่ผม ผมขอยืนยันกับทุกคนว่าไม่ว่าสถานะของผมจะเป็นอย่างไร ผมไม่ได้หายไปไหน แต่ยังคงทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลและพี่น้องประชาชน อย่างสุดกำลังและสุดความสามารถ เพื่อขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงที่เราปรารถนาร่วมกัน แล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ผมขอเชิญสมาชิกพรรคก้าวไกลมาพบกันอีกครั้งครับในงานก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดิน